ดูที่จะยิงใคร โอ้โห เมื่อกี้ลูกแก้วสี่เม็ดนะฮะ เล็งใครก็เป็นศพแน่นอนอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Summoners War Sky Arena ครับ แล้วนี้ผมก็จะมารีวิว monster ใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือน้อง mage นั่นเอง แล้วก็เป็น mage ธาตุไฟด้วยหรือว่าน้องโคโค่ซึ่งกำลังมาแรงเลยเขาบอกว่าตัวนี้มัน โอ พี มากๆ มัน damage จัดจ้านสุดๆเลยนะครับ แล้วนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมอบูมศิลภพนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มาทำการรีวิวในวันนี้ จริงๆแล้วก็เพิ่งเปิดได้สดๆ แล้วหมอบูมก็ไปทำการเก็บเลเวล ใส่ rune ใส่ artifact อัพ skill จนเต็มมาให้เราได้ทดสอบกันนะครับ มาเริ่มจากเรื่อง skill กันก่อนเลยละกันสำหรับน้องเมจูหรือว่าน้องโคโค่ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมกับ stat เป็นสายโจมตี ค่าพลังเนี่ยก็จะมีค่า Attack ที่สูงพอสมควรเลยนะฮะ นี่ Awake แล้วจะได้ความต้านทานมานะครับ แล้วก็มาดู stat อันเนี้ยเท่าที่ผมลองดู skill นะ เริ่มที่ skill แรกครับ Magical Eye โจมตีศัตรูสองครั้งมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดหักดาบ ถ้าอัพเต็มเนี่ยจะทำให้เป็นหักดาบได้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันนี้ยัง skill แรกไม่เต็มนะ ส่วน skill ที่สองครับ Night Crow ก็คือสั่งอีกาออกไปโจมตีศัตรู ซึ่งจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด Branding นะครับ หรือว่าตาประทับเนี่ยเป็นเวลาสอง turn แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่เราตีใส่เป้าหมายที่มันมี debuff อยู่บนหัว มันจะลดระยะเวลา cooldown ของ skill ที่สามนะครับผม ลงหนึ่ง turn ด้วย นะแล้วเราก็โยกไปที่ skill ที่สามครับ ทีเด็ดของเขาคือถ้า Chaos Magic Circle เมื่อเริ่ม turn นะครับ มันจะ summon ลูกแก้วเวทมนต์นะครับ ขึ้นมา ห้า ลูกอยู่ด้านหลังนะแล้วลูกแก้วแต่ละลูกเนี่ย มันจะทำ damage แบบไม่สน critical ไม่สนอะไรนะครับ นับจากค่า Attack เรา ความเสียหายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีอ่าเมื่อเราโดนโจมตีครับ มันจะใช้ลูกแก้วหนึ่งลูกเพื่อเคาน์เตอร์ไปนะครับ เคาน์เตอร์ด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วการเคาน์เตอร์นั้นก็จะเพิ่มเกจโจมตีให้กับตัวโคโค่เอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเรายังเหลือลูกแก้วอยู่เท่าไหร่เนี่ย turn ที่เราเข้าโจมตีเราจะใช้ skill หนึ่ง skill สองก็ได้ มันจะเอาลูกแก้วทั้งหมดเนี่ยโจมตีศัตรูไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ส่วน skill lead เป็น critical ใน Guild War ครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะปลุกพลังแล้วได้ นี่นะครับ ความต้านทานสำหรับการใส่ rune ครับ เท่าที่เราดู skill แล้วเนี่ย ไอ skill ที่สามนะครับผม Chaos Magic เนี่ย มันไม่สามารถ critical ได้ มันเป็นค่า damage ที่แบบตายตัว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง rune ไม่จำเป็นต้องเล่นสาย crit rate หรือว่า crit dam ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปแรงแค่ตัวแบบตัวคูณของท่าแรกกับท่าสองเท่านั้น แต่จากลูกแก้วเนี่ย ต ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำ damage เยอะๆ เน้นๆเข้าไปนะครับ ลูกแก้วเนี่ยมันจะแรงมากๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของอ่าคิดง่ายๆนะครับ สองพันแปดร้อย เนี่ย คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไป ก็คูณ หนึ่งจุดห้า ใช่ป่ะ หนึ่งจุดห้า damage เพิ่มเติมก็จะประมาณเท่าไหร่วะ น่าจะได้ประมาณหก ห้าหกพันอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไงนะ แต่เดี๋ยวลองไปไปทดสอบกันก่อนแล้วกันนะครับผม นะ การทดสอบเราจะเข้าไปใน อ้าว เข้าผิด ถูกแล้วนี่หว่า Arena นะ Arena เราจะต้องตั้งแนวตั้งรับของ อ๋อ เป็นไอ้นี่เหรอ สมมุติว่าถ้าผมตั้งแนวตั้งรับแบบ เอามอนไปเยอะๆหน่อยนะฮะ แล้วเราก็ทดลองต่อสู้ เอาน้องเมดไปนะฮะ เริ่ม test ไม่รู้ว่าจะตายก่อนหรือเปล่า <laughs> โอ้ย โอ้ดันเอาโอนี้มา โอนี้เดือดจัด Chaos Magic นี่ฮะ ปึ๊บ อ้าว เราได้ อี เอ็กซ์ เพื่อนๆดู damage นะ โจมตีศัตรูสามครั้ง damage ตอนแรกไม่ต้องสนใจนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม ลูกแก้วที่มีอยู่ห้าลูกนะครับผม มันจะละลายหายไปหมดเลยด้วย damage หกพันแปดร้อย fix fix ห้าทีก็ประมาณ เจ็ด ห้า สามสิบห้า สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วเมื่อกี้พอใช้ท่านี้มันติด branding ไปก่อนใช่ไหม พอมันติด branding ไปปุ๊บ มันก็เลยทำให้ inflict damage เราแรงขึ้นนะ อันนี้ cooldown จริงๆอันนี้มันมีอยู่ห้า turn แต่ว่าเดี๋ยวดูอันนี้นะฮะ เนี่ยติด branding ปุ๊บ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  จาก cooldown ห้า turn เหลืออีกหนึ่ง turn จะใช้ได้อีกแล้วนะครับ มันนับ damage เป็นยังไงอะ ลดไปตาม damage ตามตอนที่มันติด branding ปุ๊บแล้วเรายิงรัวๆ เหมือน skill นี้มันแบบมัน cooldown ห้า turn จริงเหรอวะ นี่ฮะ แล้วก็ยิง การทดลองเสร็จสมบูรณ์ โหดร้ายมากนะครับ กลับมาดูที่ skill เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าน้อง mage เนี่ย rune ที่แนะนำก็คือไม่เป็น rune อี เอ็กซ์ ก็เป็นอาจจะเป็น rune ดูดเลือดก็ได้นะครับ ถ้า rune ดูดเลือดเนี่ย เวลามันโดนตีมาแล้วมันสวนลูกแก้วไปอ่ะ มันก็จะช่วยดูดเลือดกลับมาได้นิดหน่อยนะครับผม เล่นได้สองแบบ แต่ว่าไม่ต้องเล่น crit dam เลย สามารถใส่เป็น damage จ๋าๆได้เลยนะ อาจจะทำให้มันถึกๆไว้หน่อย อย่างนี้หมอบูมก็ทำไว้เลือดหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ def สี่ร้อย จริงแล้วถ้าถึกถึกกว่านี้ก็อาจจะดีนะฮะ แต่เห็นว่าพลังโจมตี สองพัน รวมกับเสาอะไรแล้วเนี่ย ได้ damage จากลูกแก้วประมาณลูกละ หกพันแปดร้อย เพราะฉะนั้นเรื่อง artifact อ่ะ ผมว่า ถ้าเราใส่พวก ความเสียหายเพิ่มเติมตาม attack percent อ่าถ้าเราทำ speed เยอะก็ความเสียหายเพิ่มเติมตาม attack speed อะไรพวกนี้นะ มันก็จะช่วยให้ damage เนี่ยแรงขึ้น อ่าเพราะว่าเมื่อกี้จาก จากการคูณตรงๆแล้วใช่ป่ะ หกพันแปดร้อย มันได้จาก สองพันแปดร้อย คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย อ่า สี่พันห้าร้อย แล้วที่เหลืออาจจะมาจากเสาอีกสักนิดนึง มาจาก artifact อีกสักนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูใน อาร์ ที เอ กันว่า เป็นอย่างไรสิ นี่ สำหรับใน อาร์ ที เอ นะครับ rune ที่ใส่ไว้เนี่ย ก็จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าหมอบูมก็ได้ทำการเพิ่ม เอช พี เอาไว้หน่อย เพิ่ม Def เอาไว้ให้ถึงพอสมควร แล้วก็มีแม่นยำไว้นิดนึงนะครับ แม่นยำเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสำคัญตรงที่ ถ้าตัวนั้นมี debuff อยู่แล้ว ตัวมันจะ ทำให้ลด cooldown ท่าสามไวๆ และยิ่งมันใช้ท่าสามได้บ่อยๆเนี่ย คือมันตัวมันจะโกงมากๆนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ หรือไม่ก็เอาไป combo เล่นกับพวกตัวที่มี debuff ทำ debuff ให้ น้องก็จะยิงแล้ว cooldown มาไวนะครับผม นี่ประมาณนี้ artifact ในนี้ก็จะใส่คล้ายๆกัน ผมว่าในเมื่อไม่ได้เล่นสายคีเนี่ย หมอบูมอาจจะต้องหา artifact เปลี่ยนนิดนึงนะฮะ ให้มันเป็นพวกความแรง ตามแบบเนี้ย ความเสียหายเพิ่มเติมตาม Attack ตาม Speed เข้าไป แล้วน้องก็จะดูเกลี้ยวกล่อมกว่านี้ เดี๋ยวเราลองไปดู replay ที่หมอเล่นไว้ดีกว่าว่า เป็นยังไงนะฮะ เริ่มจากอันไหนเนี่ย น่าจะตอนนี้นะครับผม อ่ะ ปุ๊บ ต้องการดู replay ลองดูว่าเล่นแพ้ชนะยังไงบ้าง <laughs> โอ้โห แต่ว่าหมอบูมก็ ดีเคมืด ออมืดนะฮะ นี่เจอทีม meta เอาทีมผู้กันน้ำกับออมืดเข้าสวนนะครับ แล้วก็เลือกน้อง mage ไฟเป็นตัวสุดท้าย เห็นหมอบอกว่าอยากจะทดสอบนะ ก็เลย เลือกแต่ mage รัวๆ นี่ครับ พลัง ดี เค เด้งขึ้นมา แล้วก็ผู้กันปาเข้าไป เอ้า mage ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มอบตัวซะแล้วนะฮะ มอบตัวซะแล้ว ต่อมาเจอกับอะไรเนี่ย โอ้โห เจอกับสามแดงเนี่ยฮะ อยากรู้ผลแล้วว่าเป็นยังไง น้องคุณโลฟิ โลฟิ โลฟิ พอเห็น ดี เค มืดปุ๊บเขาเลือกมาเป็นคากิเลยนะฮะ แล้วพอเจอเหมือนจะ ซี ซี เข้าไปก็เลือกมาแบบตั้งรับเต็มสูบ ตัวสุดท้ายเป็นแวมด้วย หลังจากที่เห็นผู้กันลมแล้ว นี่เป็นแวมใส่วิวนะ อือหือ แวมใส่วิวไม่พอโต้กลับ แล้วก็ลิงกระทุ้งไป โอ้โห ถึงกับต้องส่งฮาร์ดช็อกน้ำไปนะ สติกเกอร์ เอ้า ลบ buff โอ้โห แวมขนาด มีวิวช่องหนึ่งยังเคาน์เตอร์แบบขนาดนี้นะ น่าจะเพียงพำแล้วหรือเปล่า น้องเมจชาร์จ เอาอ่ะ นี่เห็นไหมลูกแก้วมาแล้วห้าลูก ลูกแก้วมาห้าลูก ผู้กันลดเกรดไปหน่อยสิ สับสับ ยิ่ง โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยทีเดียวหายไปเลยฮะ แต่ว่าพอศัตรูไม่มี debuff แล้วเนี่ย ไอ้ท่านี้ใช้ไปปุ๊บ มันต้องรอ cooldown แบบนานมากเลยนะ นี่มาแล้วมาแล้ว นี่เห็นไหมลูกแก้วมันจะสวนไปหนึ่งที เบาๆครับหกพัน แต่ว่าก็ไม่รอด ไม่รอดว่ะ ไอ้นี่สู้ไปแล้ว เราข้ามไปนะ มาลองดูเจอคินคิดูไหม มันสามารถเอาไปเจาะพวกคินคิ ผมว่าน่าจะเจาะมันอยู่นะ เพราะว่า damage มัน fix นะ อืม เขาก็แก้ทางมาแบบเต็ม steam นะฮะ ผมก็เอาผู้กันไฟออกไป โอ้โห ลบหมด แต่ว่าเด้งกลับขึ้นมา โอ้โห stun ไม่ วางระเบิดไม่ติดฮะ stun ช็อตนี้โดนสวนเข้าไป ลดเกตไป โดนโต้กลับแล้วฮะคราวนี้ อ๋อมืดเป็นเป้านิ่งแล้ว Chaos Magic ลูกแก้วมาแล้วครับ ห้าลูก เตรียมส่งดราก้อนบอล นั่นไงโดนเคาน์เตอร์ช็อตนี้เข้าไป น้องดราก้อนบอลผมไม่น่ารอดแล้วฮะ โอ้ยแต่เหมือนเขาปล่อยให้ดราก้อนบอลได้เล่นนะ เนี่ยครับ ยิงสวนไปหนึ่งดอก แล้วก็ปุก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  ง่ายๆคือถ้าน้องเมดเล็งเป้าไปที่ใครโดยที่มีลูกแก้วแบบ สามสี่ ลูกขึ้นไปเนี่ย เป็นศพแน่นอนนะ เล็งเป้าไปที่ใครคนนั้นเป็นศพ อือหือ ถ้า อี เอ็กซ์ สักหน่อย ไม่ X นะฮะ สวนไปหนึ่งดอก ปรับสวนไปอีกหนึ่งดอก แต่ว่าโดนหักดาบก็จะเบาลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอเมจไฟเนี่ย เราสามารถใช้ตัวหักดาบไปสู้ได้อยู่นะฮะ พอแบบแก้ทางได้ ไหนดูเกมนี้หน่อยสิ ลองดูนะใน อาร์ ที เอ เนี่ยเป็นยังไง มับมับเอาว่ะคราวนี้บูมไม่ได้เลือก ดี เค มืดนะ หลังจากเจออ่างไฟก่อนก็หยิบมาเป็นออมืดกับผู้กันนะแล้วก็ ดี เค มืดตามมาตัวที่สาม เจอ skill หมู่เยอะก็เลยหยิบแบมมาแต่ก็โดนแบนไปตามระเบียบนะฮะ เขาได้เปิดก่อนสามารถลบ buff ลดเกจติดนะฮะ แต่ว่าออมืดเด้งกลับขึ้นมาได้จาก passive ของ ดี เค มืด มาเขาให้ แล้วก็เคน แล้วก็ เอาไปเก็บก่อนหนึ่งตัว มาแล้วฮะ Chaos เปิดหนังสือ แล้วก็โดน ลบ buff เกลี้ยงเก่าเลยฮะ สวนไปหนึ่งที ปรับสวนไปอีกหนึ่ง เอาเหลือสามลูกแล้ว อือหือ แต่สามลูกก็หมื่น สองหมื่นอะ ลูกแก้วเหลือสามลูกก็สองหมื่นครับ แล้วก็ระเบิดไป สังเกตเห็นว่าหมอบูมเนี่ยจะพยายาม หยิบมาเล่นคู่กับตัวที่มี buff ดาบนะฮะ ผมยังไม่รู้เลยตอนมันมี buff ดาบเนี่ย มันจะแรงเท่าไหร่ ลองดูเกมนี้นะฮะ ว่าได้ลงหรือเปล่า จะพยายามดูหลายๆรูปแบบ ยาสมะ อ่า มีผู้กันไฟด้วยเกมนี้ สครอแท็บคินคีไปก่อน แล้วก็ เอ้า ไม่ยอมกลาง buff ด้วยนะฮะ กลัวริวสวนมาก่อนแน่เลย ก็เลยยังไม่กลาง แล้วก็ Serious Matter เข้าไปโดนสวนมา ชาร์จไว้ก่อน อ่า ลูกแก้วไปหนึ่งเม็ด นี่ครับ Blossom มาแล้ว Attack มา ถ้ามี buff Attack น่าจะ หกพันแปดร้อย ป่ะ โอ้ เก้าพันหกร้อย ครับผม เม็ดละ เก้าพันหกร้อย เมื่อกี้เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ เม็ด แล้วถ้ามี debuff อยู่บนหัวด้วย แป๊บเดียวก็จะใช้ Chaos Magic ได้อีกแล้วนะฮะ จัดว่า จัดว่าโกงว่ะ แต่ดูไอคินคิก็โกงเหมือนกันนะ ยิ่งปุ๊บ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  โอ้โห คินคิ เมื่อกี้คินคิเป็นตัว เป็นตัวเดียวที่ผมเห็นว่าโดนแล้วยังไม่ตายนะเนี่ย โอ้ยนิดเดียวเกือบไปแล้ว <laughs> เกือบแพ้อยู่ดีนะเนี่ย ดันมีอมตะขึ้นมาตอน ระเบิดพอดีฮะ หมอมุมเกือบโดนไปแล้ว ดูเกมนี้ต่อนะฮะ มาอีกสักเกมหนึ่ง เราก็พอจะได้แนวทางนะว่ามันควรจะแบบ ถ้าไปกับตัว buff ดาบ ก็จะยิ่งดี damage ก็จะรุนแรงพอจะแบบ one hit kill ได้สบาย แล้วถ้าเอาไป combo คู่กับ mage น้ำอย่างนี้เนี่ยนะ ฆ่าปุ๊บ mage ก็มีลูกแก้วแล้วตัวมันก็จะปลอดภัย อืม เลือกที่จะเก็บลบ buff ไว้หนึ่งชิ้นนะครับผมของอ แล้วก็มามาแล้ว ฟาดเข้าไป ตีน้อง mage โดนสวนไป แล้วก็ Critical Error ช็อตนี้ไป มาเขาให้ stun ไปเกือบหมดครับยกเว้นฟาน แล้วก็ลดเกตตาม ดูที่จะยิงใคร โอ้โห เมื่อกี้ลูกแก้วสี่เม็ดนะฮะ เล็งใครก็เป็นศพแน่นอนอ่ะ เขาพยายามฆ่า mage แล้วนะ ผมว่าหลายๆคนที่ยังไม่ฆ่า mage เพราะว่าคงอยากให้ลองเล่นให้ดู skill แหละ เนี่ยแต่พอโดนไล่ฆ่าดูก็บางอยู่นะ เอาอะ ไม่ชาร์จแล้วนะฮะ <laughs> mage แตกไปแล้ว โอ้โห ถึง mage จะแตกแต่ก็ยังได้อยู่ฮะ มี ดี เค อยู่อย่างนี้ฟาดไปจุกๆอยู่แล้ว เรียบร้อยฮะ ปึ๊บ ดูเกมสุดท้ายเดี๋ยว ดูที่เกมล่าสุดเลยเจอสองแดงนะ ว่าจะเอาชนะได้ไหม ก็ดูกันให้หนำใจเลย คือแค่ skill สองกับ skill สามเต็มผมว่าก็โอเคแล้วนะ skill แรกจะช่วยในการแบบคอยหักดาบ มาเปิดมา ทูแวบเรียบร้อย เรียบร้อย ลูลู อี เอ็กซ์ มาแบบนี้ อ้าววางไม่ติด ฟานได้กลาง เอาละครับ น้องเมดเปิดหนังสือ มับเข้าให้ ช็อตนี้ทอเลนเข้าไป วางระเบิดเข้าไปอีก โอ้ยสวนกลับมา แล้วก็โอ้ยลบไปพร้อมแกนซิ่งฮะ น้องเมด แต่ว่าวาเลนติสก็หายไปอยู่ดี skill น้องแรงจริง เอาแล้วเขาก็ยอมแพ้ไปเลยนะฮะ โอเค ครับผม และนี่ก็คือ น้องเมจุนะครับ หรือว่าน้องโคโค่ น่าจะเป็นตัวใหม่มาแรง ใน อาร์ ที เอ หรือว่า Arena เลย แล้วผมมองว่า ถ้าเอาไปเล่นใน Guild War เนี่ย ด้วยคุณสมบัติ แบบนี้แล้วน่าจะโหดมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ สามารถใช้เล่น Guild War สบายๆเลย แถมมี lead เป็นใน Guild War ด้วย แต่ lead คีก็ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้กัน นะ เป็นตัวใหม่ที่น่าสนใจครับ ใครมีก็ลองดูแนวทางการเล่นได้ อาจจะไม่ต้องเล่น crit damage ไปเน้น Attack เอา Additional เยอะๆ จากลูกแก้วของมันดีกว่า นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณหมอบูมมากนะครับ ที่ให้ยืม ไอ ดี มาทำการรีวิวครับ แล้วก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยพร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับทั้ง PowerPay แล้วก็ Auto Pilot เลยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้แล้ว วันนี้ผมและน้องเมดโคโค่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย